ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาไปงานเทศกาลอาหารไทยค่ะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีอาหารหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเครื่องดื่มนะคะ ตอนนี้เราก็เดินไปค่ะ เดินสำรวจนะคะหนึ่งรอบค่ะ มีทั้งผักนะคะมะเขือ ดูสิมีผักอะไรมั่งเอ่ย ตามไม่ทันเลยค่ะ ตะไคร้อ้าวฟัก แล้วก็ที่ลูกใหญ่ ๆ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือมะขามป้อม ดูสิลูกใหญ่มาก เปรี้ยวมากค่ะ ตื่นเลยนะคะมะระนะคะก็มี แล้วก็มีส้มตำค่ะ สุดยอดเลย มีปลาร้านะคะ เป็นตอนๆเลย หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่เลยทุกคน ดูสิ แล้วก็มีแหนมคลุก อ้าว มี นี่แหนมคลุกกับแหนมคลุก แล้วก็มีลูกอะไรนะ แล้วก็มีข้าวมันไก่ พวกเราไม่ได้ลองทุกอย่างนะคะ เพราะเยอะมากค่ะ มีปลาหมึกย่างลูกชิ้นย่าง โอ้โห มีผัดไทย มีไก่สเต๊ะ มีขนมจีนน้ำยา อันนี้ก็ไม่ได้ลอง เสียดาย นี่นะคะมี นี่ฝักบัวด้วย อาหารแห้งมุมนี้เลยค่ะ ปลาขี้โกปลาขี้โกพี่น้องอยู่ฝั่งขวานั่นนั่นนั่นนี่มีปลาร้าด้วย น้ำปลา เหมือนกับยกร้านขายของชำที่ประเทศไทยมาไว้เลยนะคะ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง เอาแค่นี้ได้แค่นี้ก็เยอะแล้ว นี่ มีของใช้ด้วย มีมะม่วงด้วย มะม่วงแพงมาก มีสตอ เอาสตอก็มา สตอที่แก่แล้วก็มี นั่น มีอะไรอีก มีปลาด้วย ปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่นะคะ ร้านนี้เป็นอาหารซีฟู้ดนะคะ เขาก็จะย่างนะคะ แล้วก็จะให้น้ำจิ้มแซ่บๆมาค่ะ อร่อยอยู่นะ ดูสิเขาย่างเตรียมไว้แล้ว จะได้เร็วนะคะ พอลูกค้ามาสั่งก็เอาไปอุ่นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โต๊ะนะคะในงานนั่นแล้วก็มีนักร้อง นี่นะคะ พวกเราก็สั่งนะคะ อาหารซีฟู้ดเซตหนึ่งค่ะทุกคน เซตละยี่สิบแฟรงค์นะคะ ก็ตกเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หกร้อยไม่ใช่สี่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยสามสิบนะคะ นี่นะคะ คือคืออาหารที่พวกเราสั่งมานะคะ ทุกคน นี่กลับมาอีกค่ะ นี่แหนมคลุก นี่แม่ค้าสุดสวยนะคะ แม่ค้าสวยนะคะ ก็มาสั่งก็มายืนรอค่ะ นี่ อย่างชำนาญเลยค่ะ อร่อยอร่อย มีมีขนมไข่เต่าด้วย นี่เวที นี่ห่อหมก แล้วก็ต่อมาอีกทุกคน หมูปิ้ง หมูปิ้งไก่ปิ้งนะคะ เข้ามาบรรยากาศในงานอีกแล้ว โอ้โห กำลังเริ่มสนุกค่ะ กำลังเริ่มสนุก คนเริ่มมาเยอะขึ้น ดูสิ ของกินก็เยอะนะคะ เดินไปสำรวจไปค่ะ ในท้องยังมีที่ว่างนะคะ พอไปสั่งอาหารนะคะ เราก็กลับมาค่ะ กลับมากินอีก กลับมาที่โต๊ะแล้วก็มานั่งกินอีกค่ะ นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ อ่า ขอกินโชว์หน่อย หมูปิ้ง หมูปิ้ง อร่อยไหม อร่อยนั่นมีคนข้างหลังมาแจมด้วย บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้มาแบบสั้นๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ